พี่น้องประชาชนคนไทยที่รักและเคารพครับ วันนี้ก็มาพบพรรคประชาธิปไตยใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับประจำวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้ที่สภาผู้แทนหรือรัฐสภา จะมีการเสนอกฎหมาย สิบสาม ฉบับนั่นก็คือร่างพรบแก้ไขรัฐธรรมนูญ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ เข้าไปในสภาอีก สิบสาม ฉบับ นะครับพรรคประชาธิปไตยใหม่ หนุนให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เป็นพรรคเดียวเบอร์เดียวแต่บัตรสองใบ ท่านครับผมอยากสื่อไปหา ทางพรรคการเมืองไม่ว่าจะเป็นพรรคใหญ่พรรคเพื่อไทยพรรคพลังประชารัฐภูมิใจไทย ประชาธิปัตย์ นะครับแล้วก็พรรคชาติไทย พรรคก้าวไกลว่าการที่มีบัตรสองใบนี่ มันไม่ ทำให้พรรคเล็กสลายไปอย่างที่คิดถ้าหากเราคิดนับคะแนนแบบ นับคะแนนทุกเม็ด คือไม่ต้องให้ มีขั้นต่ำของคะแนน นะครับถ้าหากมีขั้นต่ำจะทำคะแนนที่เหลือเนี่ยตกน้ำทันทีนะครับแต่ว่าถ้าหากนับทุกเม็ด อย่างเช่นพรรคประชาธิปไตยใหม่ ได้คะแนนมา หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพันหกร้อย กว่าคะแนนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ก็ได้สสหนึ่งคน
สวัสดีครับ วันนี้คณะทำงานท่านสสสุรทินพิจารณ์สสบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคประชาธิปไตยใหม่ วันนี้คณะทำงานฝ่ายเลขานุการครับเรามาอยู่ที่ห้องทำงานของท่านสส สุรทินพิจารณ์ที่อาคารรัฐสภาเกียรติกายกรุงเทพมหานคร วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเป็นวันประวัติศาสตร์ในการจัดร่างรัฐธรรมนูญอีกวันหนึ่ง วันนี้สภาผู้แทนราษฎรครับในการประชุมร่วมของรัฐสภา จะมีการพิจารณา ร่างพระราชบัญญัติรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมโดยเฉพาะหมวดเกี่ยวกับการเลือกตั้ง ตอนนี้ในห้องประชุมพร้อมแล้วครับเราไปติดตามรายละเอียดพร้อมๆกันในห้องประชุมร่วมรัฐสภาครับ
ต่อไปไปตามลำดับก่อนนะครับ ท่านสุรทินพิจารณ์ขอไว้ห้านาทีนะครับ หลังจากนั้นจะขอเปลี่ยนจาก พลอากาศตรีเฉลิมชัยเป็นนายแพทย์เจตศิรธานะครับ
ท่านประธานที่เคารพ
เชิญนะครับ
ท่านประธานที่เคารพผมสุรทินพิจารณ์หัวหน้าพรรคประชาธิปไตยใหม่ บัญชีรายชื่อในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานครับ สิ่งที่ต้องการแก้ก็คือ ระบบการเลือกตั้งมาตรา แปดสิบสาม มาตรา แปดสิบห้า มาตรา แปดสิบหก มาตรา เก้าสิบ เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบห้า และ เก้าสิบสอง และ เก้าสิบสี่ ท่านประธานครับ ในระบบการเลือกตั้ง พรรคประชาธิปไตยใหม่นะครับ สนับสนุนให้มีการเลือกตั้งใช้บัตรสองใบ
พรรคประชาธิปไตยใหม่